สวัสดีครับ สำหรับใน episode ที่ 3 ใน Raspberry Pi Pico Basic Lesson เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Analog Output ของ Raspberry Pi Pico กัน โดยใช้ภาษา MicroPython กันนะครับ โดยอันดับแรก เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เมื่อต้องมีการใช้งาน GPIO บนตัวบอร์ด ก็ต้องมีการ import โมดูลที่ใช้ในการควบคุม GPIO ของ Microcontroller ซึ่งได้แก่โมดูลที่มีชื่อว่า Machine โดยใช้คำสั่ง ซึ่งอันดับต่อมาคือการกำหนดหน้าที่ของ pin ที่เราจะใช้งาน โดยในกรณีนี้เราจะใช้งานเป็น Output แบบ Analog ซึ่งโดยปกติแล้ว Microcontroller จะทำการจ่าย Analog Output ออกมาในลักษณะ PWM ซึ่งในภาษา MicroPython เราจะกำหนดหน้าที่ของ GPIO นี้โดยใช้คำสั่ง ซึ่งตัวแปร LED คือการกำหนดตัวแปรเรียกแทน GPIO ที่เชื่อมต่ออยู่กับ LED สำหรับทั้งโปรแกรมที่เรากำลังเขียน โดยหากในโปรแกรมนี้มีส่วนไหนของโปรแกรมที่ต้องการสั่งการ Analog Output ไปที่ GPIO นี้ก็สามารถเรียกใช้งานตัวแปร LED ได้ทันทีครับ และคำว่า PWM ก็หมายความว่า pin นี้จะทำหน้าที่จ่าย Output เป็นรูปแบบ PWM นั่นเองครับ และเลข 10 หมายถึงเราต้องการใช้งาน GPIO ที่ 10 บนตัวบอร์ด ต่อมาเราต้องทำการกำหนดความถี่ PWM ของ GPIO ที่เราต้องการใช้งาน โดยค่าความถี่ PWM นี้จะมีผลต่อความเร็วการเปลี่ยนแปลงความสว่างในกรณีที่ค่าความสว่างหรือค่า Analog Output ที่เราจ่ายออกไปนั้น มีค่าไม่คงที่ โดยเราจะใช้คำสั่ง ซึ่งหากค่าในวงเล็บนี้สูง จะทำให้การเปลี่ยนแปลงค่า Analog Output นั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือหากค่าในวงเล็บนี้ต่ำ ก็จะทำให้การเปลี่ยนแปลงค่า Analog Output นั้นช้าลง ซึ่งจากการทดลอง หากเป็นความถี่สูง เราจะเห็น LED มีการเปลี่ยนความสว่างจากสว่างมาก ไปยังสว่างน้อย หรือสว่างน้อยไปสว่างมาก ได้อย่างเรียบเนียน ไม่มีการกระพริบของหลอด แต่หากเป็นที่ความถี่ต่ำ เราจะเห็นว่าหลอด LED มีการกระพริบระหว่างการเปลี่ยนความสว่างจากสว่างมากไปยังสว่างน้อย หรือสว่างน้อยไปยังสว่างมาก สำหรับการสั่งการ Analog Output ในภาษา MicroPython นั้น สิ่งที่เราใช้ในการกำหนดค่าระยะเวลาที่ LED จะติดแต่ละครั้งอย่างรวดเร็ว จนตาเรามองเห็นความสว่างของ LED นั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือค่า duty cycle ซึ่งเราสามารถกำหนดได้โดยใช้คำสั่ง โดยคำว่า LED นั้นคือชื่อของตัวแปร และ duty_u16 นั้นคือการระบุว่าค่า duty cycle ที่เราจะแทนค่าไปในตัวแปร i นั้นจะเป็น unsigned integer 16 บิต ซึ่งมีค่าตั้งแต่ 0 ซึ่งเท่ากับ 0% จนไปถึง 65,535 ซึ่งเท่ากับ 100% อย่างในภาพ GP ที่ 7 จะเห็นได้ว่ามีความสว่างสูงที่สุด นั่นก็คือมีค่า duty cycle สูงที่สุดที่ 65,535 หรือ 100% โดยไล่เรียงลงมาจนถึงค่า duty cycle ที่ต่ำที่สุด ซึ่งเพียง 2 ค่านี้ เราก็สามารถควบคุมความสว่างของ LED ได้แล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองมาควบคุม LED บนตัวบอร์ด Maker Pi Pico ในลักษณะที่ LED ค่อยๆ สว่างขึ้น และค่อยๆ ดับลงวนไปเรื่อยๆ กันนะครับ โดยสามารถดูโค้ดโปรแกรมที่ใช้จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ซึ่งในโปรแกรมนี้เราต้องการให้ LED มีการ fade ติดดับไปเรื่อยๆ ก็สามารถใช้งาน while loop ในการทำให้โปรแกรมวนทำงานไปเรื่อยๆ ซึ่งใน while loop นั้นก็จะมีการใช้ for loop ในการเปลี่ยนแปลงค่า duty cycle ตั้งแต่ค่าต่ำสุดไปยังค่าสูงที่สุด เพื่อทำให้ LED ค่อยๆ สว่างขึ้น และทำให้ค่า duty cycle ค่อยๆ ลดลง เพื่อให้ LED ค่อยๆ ดับลงนั่นเองครับ ต่อมาอีกหนึ่งลักษณะการใช้งาน Analog Output หรือ PWM Output นั่นก็คือการควบคุมมอเตอร์ อย่าง Servo Motor ซึ่งค่ามุมที่เราต้องการสั่งการนั้น จะขึ้นอยู่กับค่า Duty Cycle ที่เราจ่ายออกไปให้กับตัว Servo Motor ซึ่งค่า Duty Cycle สูงสุด และต่ำสุดสำหรับ Servo Motor แต่ละตัวนั้น จะแตกต่างกัน อาจจะลองใส่ค่าไปเรื่อยๆ จนพบกับค่าที่ทำให้ Servo Motor ของเราหมุนในองศาที่เราต้องการก็ได้ครับ ซึ่งเราสามารถใช้คำสั่ง ในการสั่งการมอเตอร์ ให้หมุนไปที่องศาที่เราต้องการได้เลยครับ โดยสามารถดูโค้ดตัวอย่างสำหรับการสั่งการ Servo Motor ได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนะครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับการควบคุมมอเตอร์ ให้หมุนไปในองศาที่เราต้องการ หรือการควบคุมความสว่างของหลอด LED โดยทั้งสองหัวข้อนี้เราใช้ประโยชน์จาก PWM ของ Microcontroller นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากเพื่อนๆท่านใดสงสัย มีคำถาม สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับ episode หน้า เราจะมาศึกษาวิธีการใช้งาน Analog Input กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ